วันนี้เราไม่ได้มาขับรถเล่นๆ แต่เรามาเล็งรถที่แพงที่สุดขโมยมันมาให้ได้
Oh my god.
แล้วชิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อเอาไปจอดรถรับเงินก้อนโตกัน เอาละเดี๋ยวฉันจะขับโตโยต้าคันนี้แหละ
ฮะ
1990 นี่แกสนใจขึ้นกระบะหลังมา
ไม่เอาอ่ะจะไม่อยากเป็นเด็กนั่งรถกระบะ
<laughs>
ใช่
ขึ้นมาก่อนสิ นี่ฉันขับดีนะ
ไปด้วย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 อยากไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปแล้วนะไป
เอา
เกาะเกาะ
เดี๋ยวไปไม่
ไปแล้ว
เอาไปไม่ได้ด้วย
ได้
ไปแล้ว
ไปได้รอด้วย
มาแล้ว เด็กๆมา
เอามาเดี๋ยวไปโบกรถให้มาเดี๋ยวโบกรถให้
เดี๋ยวครับ
ชนเลยพี่ชนเลย
ช่องหน้าเลยครับพี่
เดี๋ยวเราต้อง เข้าซองให้ได้นะครับ เข้าซองให้ดีก่อน
ได้เดี๋ยวพี่
เข้าซองเหรอเข้าซองไม่อร่อยเข้าซอยอร่อยกว่า
ค่อยๆจอดนะพี่ค่อยจอด
ดีโอ้
โอ้ยถอยเลย
เฮ้ยแบบว่า
เติมแล้วเติมแล้วถอยถอยถอย
ถอยเลยยาวยาว ยาวชนเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
เอียงเอียงเอียงโอเคจอดจอดอยู่นิ่งๆจอดอยู่นิ่ง
นิ่ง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 
เรียบร้อย
จอดนิ่งๆอ่ะ
ๆอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆให้100%ก่อน
นี่ไงร้อยแล้วหุย
นั่นแหละ
เรียบร้อย
อันแย่
โอ้นี่ไงทุกคนพอ 100% เนี่ยรถมันก็จะไปอยู่ที่กาลาดโรงจอดรถของเรา
ใช
อ๋อ
ใช่่
แล้วพอเราเหยียบก็จะได้เงินนี่ไงแบบ passive income เลยทุกคนเห็นไหม
โอ้โห
แล้วสามารถขับไปได้อีกปะไหน
ขับได้ขับได้
ลองดูสิลองดูสิ
เฮ้ยนี่ไงขับได้ด้วยอ๋อ แล้วเราก็จะได้เงินเรื่อยๆใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช
ได้้นี่ไงมาแล้วรถกระบะ
ไปซิ่งชนเล
<laughs> ลุย
ยเอาชนไม่ได้เหรอโห
วิวอย่าชนเยอะนะ
ตุ้มขับรถภาษาอะไรอ่ะทำไมขับขวางทางอย่างนี้
รถเจ้าหมีอะไรเนี่ย นี่แกขับมาชนก่อนนี่มันทางหลัก
อะไรฮะดูรถฉันแพงนะรถแกไม่ได้แพงเลยรถฉันแพงจนรอบหมดแล้วเนี่ย
มาเย้ว
โอ้รถอะไรอะ
สีฉันตกเลยเนี่ย ก่อน
รถยายเองจะต่อจะปีโดเป็นไงล้อใหญ่ไหมย่า
รถกลับตัวรถกลับล้อนี่ไม่ค่อยสมส่วนเลยนะแกนี่แล้วนี่มันอะไรอ่ะฮะ
ใช่ฉันชอบล้อใหญ่
นี่รถผมเองครับนี่รถผมเองอ่ะ
รถโอ้โหรถสปอร์ตรถว่า 1913
ลูกค้าเพิ่งเอามาฝากจอดเมื่อเช้า
นี่รถฉันหายไปเลยเห็นไหมเนี่ย
เอารถแกหายเลยเหรอ
เอารถใหม่พี่เอารถใหม่
ๆรถหาย
นี่แข่งกันเข้าซองวะล่ะใครเข้า
ได
นี่
ซองเก่งกว่า
้
เปล่า
กันเอาดิ
มาเลย
ได้
มา
มา
เชิบ หุยนี่ฉันขับคล่องมากเลยรถกระบะเข้าโมงเข้าโมง
ค่อยๆไปพี่เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนค่อยๆไปพี่
ไปเลยจะต่อ้
วู้ฮู
ยายตามไปแล้ว
นี่ อันนี้ stage หนึ่งนะครับจะง่ายๆใช่ไหม
ใช่เบเบโอ้ยง่ายๆ
ได้
ไอ้พี่จอดก่อนน้องน้องมาทีหลังอ่ะเฮ้ยชนท้ายเหรอ
หลบไปฉันจะจอดก่อนหล้บ
โอ
เอาอย่างเอาแล้วแย่งกันจอดเนี่ย
เดี๋ยวมันไปข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ไปได้ไปได้ไปได้ไปดิไปดิ
ไปได้ไปอีกด่านได้
ลองดูลองดู
เด้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอ้ยอย่าชนอย่าระวังอย่าชนแรงนะระเบิดนะนั่นน่ะ
มันมีแบบว่าสิ่งกีดขวางด้วยอ่ะดูดิ
ใช่ต้องค่อยๆไปนะ
ใจ ขับดีๆเจ้อ
สบายมากเลย
คิวคิว
เป็นการเข้าซองที่เทพมาก เด
ชนเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกถอยเลย
้
นั่นไงชนแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลย
นั่นไง เรียบร้อยติดด้วยดูทำไป
ช่วยด้วยโด
ไอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยดันหน่อยดัน
จะ ดัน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 นั่นแหละไปไปไป
ไป
เด้
ไป
น้อง
100% แล้ว
น้อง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 ทั้งหลาย
เจ้าหมี
พี่เข้าแล้วพี่เข้ามาตรงนี้เรากาลาดแล้วน้อง
เอาเหรอ
เออ
ลุงเข้ามาแล้วเหรอลุง
ใช่ ตอนนี้มีเงิน50,000งั้นเราก็สามารถที่จะเอารถคันอื่นได้ดิใช่ไหม
ใช
ใช่
่
โอ้โหเดี๋ยวแพ้ขนาดนี้ what ราเบล่าอะไรเนี่ย
อะไรนะอัมเบล่าคอร์ปอเรชั่นแกกินซอมบี้เหรอ
ราเบล่ามอกโคด้าอะไรไม่รู้
รถรุ่นไหนวะเนี่ย
ยี่ห้อยศไง
เออ
ยศในจินตนาการ
ใช่จริงๆอะน่าจะแลมโบกินี่แหละขอถูกกว่านี้ได้ไหม50,000อ่ะมีงบแค่50,000อ่ะซื้อรถอันไหนได้บ้าง
เอารถอีโก้ไหม
รดน้ำดำหัวคุณยาย
แท็กเตอร์ เดี๋ยว
โอ้
โอ้ยรดน้ำดำหัวไม่เป็นไรจ้าหลานๆยายยังเหมือนวัยรุ่นอยู่เงี้ย
โอ้ยนี่ไง อันนี้เลย
โอ้เต้าหู้ในตำนานด้วยหมี
ไป รถเต้าหู
ฮะ
้
เต้าหู้ในตำนาน
รถอะไรเต้าหู้ 889ในตำนานเหรอ
ใช
เฮ้ย่ รถเต้าหู้ไปจอดดีกว่า
แล้วตำนานนี่ ละเอียดไหม
โอ้ย
เดี๋ยวคนละตำ
ไหนดูซิอันนี้ stage 1โอ้ไป ฉันไป stage 2เลยดีกว่า
ไปเลย
เฮ้ยไปได้เรื่อยๆเลยเจ้าต่อมันไม่มีเวลาจำกัดตราบใดที่แกอยู่ในรถน่ะยิ่ง stage เยอะมันจะเอาไป rebirth ได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนดูเด้ ไปได้อีกปะ เออมาแล้ว เอาอย่างนี้ก็ชิวอะดิไปได้เรื่อยๆเลย
ใช่
ถ้าไปได้เรื่อยๆว่าจะจอดตรงไหนก็ได้แต่ว่ามันจะมีสิ่งกีดขวางนะ
อ๋องั้นฉันจอดตรงนี้ดีกว่าง่ายๆนี่ใส่เข้าไปเลย
ใช่แต่ถ้าชนเยอะแล้วรถระเบิดนี่คือเริ่มใหม่เลยนะแล้วรถก็หายด้วย
เอาเหรอ
ยกเว้นรถที่อยู่ในอู่เราอยู่แล้วมันจะกลับไปที่เดิม
เฮ้ยเดี๋ยวนะแค่ไปว่ารถระเบิด
นั่นไง
ชัดเลย
<laughs> เรียบร้อย
ยินดีด้วยครับคุณได้รถระเบิด
ไม่นะ
คุณคือผู้โชคดี
โอ้โหจอดแค่นี้ไม่ฉันก็ต้องหาเงินจากโตโยต้าไปก่อนเหรอสิคันนี้
ใช่
ใช่
ไหนพวกแกอยู่ไหนเจ้าบีมา
ฉันอยู่นี่
มีเหรอ มีอยู่
เจอ
เดี๋ยวยายกำลังไป
ด่านที่14
14เลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
เมื่อกี้ฉันด่านโอ้โหด่าน3ด่าน4ยังไม่รอดเลย เมื่อกี้ stage นี้เราพลาด stage 3ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไป stage 4เลยแล้วกัน
ใช่จะ stage นั้นพลาดก็ลองไปขอ statement ดู
เดี๋ยว
ถ้า stage มันไม่ผ่านแล้วทำไงอะคะพี่
จนดิครับทำอะไรไม่ได้
โอ้ นี่มาทางนี้มาทางนี้ stage จึ๊บ
ค่อยๆนะอู้ตรงนี้อันตรายนะเนี่ยมีทั้งรั้วมีทั้งรถด้วย
เออ ใช่ นี่เราต้องให้จอดให้ตรงเดๆเลยเหรอ
ใช่เราต้องจอดให้ตร่งดีๆให้มันได้100%
ใช
เรียบร้อยฉันจอดได้แล้วได้เงินด้วย
สุดยอด
นี่ตอนนี้ฉันมีเงิน7 ล้านแล้วเออ
ว้าวพี่ต่อมีเงิน7 ล้านแล้วเหรอเงินเยอะจังอะ
ใช่ ช้อปปิ้งอะไรได้บ้างอ่ะ
หมียังมี หมีมีแค่100เดียวเอง
ร้อยไหน
100 ล้าน
โอ้โห
100 ล้านได้ไม่ร้อยเดียวแล้วอันนั้นเขาเรียกหรูแล้ว
พี่ต่อดูเนี่ย
โอ้ขับรถหรูด้วย
ใช่รถหรูพี่ต่อสีนิดเดียว
นี่เลยนี่เลย 900,000เนี่ยฉันขับได้
ว้าวพี่ต่อรถโหดจังอ่ะ
นี่
โอ้โห
ไปเลย
รถสวยจังอ่ะเราอ่ะ
จอดแบบใกล้ๆเลยครับจอดให้หมีอิจฉาเล่นเฮ้ยเปิด secret มันมานะเมื่อกี้ชื่อขึ้นอยู่
ใช่ใช่
จริงเหรอจะไปดูแป๊บนึง
รีบจอดก่อนรีบจอดก่อนไปดู secret เผื่อราคาถูก เราไปแย่ง secret กันนี่แบบ Steal a Brainrot ชัดๆแต่มีกิมมิคให้เล่นอ๋อนี่ไงเป็น
ใช่
secret จริงๆด้วยอุ้ย
ไหนขอดู
เห็นไหมโอ้โห
ชาติหน้าแล้วกัน
โอ้โห
ใครจะไปซื้อได้
เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
ใช่ชาติหน้าแล้วกันราคาแบบเนี้ย
เออ แพงเกินแต่ว่าระดับเราแล้วอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
ระดับเราแล้วอ่ะ
จะทำอะไร
ก็ซื้อสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้ไงเนี่ยจะโต โอ๊ยตายแล้ว
ไอพี่ต่อซื้อรถถังอ่ะ
เป็นไง
ดูดิชื่อรถถังแล้วโอ้
อำนาจแห่งโล
ปะ
ใช่
หนีไปตอบโรตี
พี่ต่อซื้อมาราคาเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> อำนาจแห่งโรตีว่าอะไร
อร่อยเหรอ
อำนาจแห่งโรตี
เหมือนหิวอ่ะ
โรตีแผ่นใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
ไปกินกับอาบังเหอะ
อันนั้นน้ำเก๊กฮวย
เฮ้ยอย่านะโรตีบอกไว้ก่อนนะโรตีกินกับแกงมัสมั่นนี่แบบสุดยอดเลยนะหมีเคยไปกินมาแล้ว
ใช่โรตีมัตตบะ
ภาคใต้อ่ะใช่บอกภาคใต้โรตีมัสมั่นแกงมัสมั่นไก่โอ้โหสุดยอดเลย
แต่แกดูรถของฉันก่อนเป็นไง
โอเคเดี๋ยวค่อยไปขโมยพี่ต่ออีกทีหนึ่ง
ยา ก็ขโมยถูกกว่าการซื้อ
ดีว่า
<laughs>
ใช่ฉีบ
รถอีก
บีวางแผนไปแล้วแหละบีว่าบีจะขโมยรถพี่ต่อเลย
เอง
เฮ้ยแต่เข้าซองยากอยู่แป๊บนึงนะ
พี่ต่อถ้าเกิดรถระเบิดอ่ะพี่ต่อต้องเก็บพี่ต่อก็ต้องเสีย Robux เพื่อที่ว่าจะได้รีรถ
โทษทีเรียบร้อยแล้วนี่ระดับ secret ของฉันมีคันหนึ่ง rare common อย่าหวังว่าจะมาอยู่ในนี้ฉันจะไม่ได้เอา common มาอยู่ในนี้โอ้ยหุยระดับ god
โอ้โหราคาแบบแรง
นี่แล้ว ใช่ ซื้ออ้าวเดี๋ยวเอาเงินไม่มีนี่หว่าลืม
อะ
ตอนแรกใช้ Robux ไงเคยตัว <laughs>
อ๋อโอเคลืมตัวใช่ไหม
ลืมตัว <laughs> แกมาทำไมเนี่ยมาทำไม
ดักปล้น
มาทำไม ไม่แล้วเกมนี้มันไม่มีไม้ตบเหรอ นี่
ไม่มีอ่ะปล้นแล้วปล้นเลย
เอาไว้
แล้วมันไม่แล้วมันปิดประตูไม่ได้เหรอ
เออ
ขโมยแล้ว
แกมาทำไม
เออเขาขอหน่อยดีเขาอยากได้
เขาอยากได้บ้าอะไร
อะไรวะงกอ่ะดูดิ
ออกไป
เฮ้ยนายงกกับเพื่อนไม่ได้แล้วนายอ่ะ
ออกไปมันไม่มีปิดตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวรอมันเผลอปุ๊บเลยขโมยเลย
ยานี่ passive ปั๊มเงินให้เรา200 ล้านแล้ว
ใช่พี่ต่อมี200 ล้านแล้วคราวนี้พี่ต่อเงินเยอะขึ้นแล้ว
โอ้โหรวยแล้วอ่ะ
ใช
เศรษฐีแล้ว
่เป็นเศรษฐีแล้วเศรษฐีหน้าเก่านี่ไง godly เลย
โอ้โห
ว้าว
เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไปแล้ว
พื้นที่เต็ม
อ้าวไม่เป็นไรถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังไปที่อู่แล้วไปขายรถที่แกไม่ได้ใช้ได้รถคันนี้มันจะอยู่30
เอาสวยเร็ว อ่ะ
วิ
จริงปะ
ใช่เวลาเราลงจากรถอะ
ใช่ ต้อง speed เลย
อ๋อ คันไหนดีเอ่ยคันนี้ขาย เรียบร้อยแล้วก็ขึ้น
พี่ต่อผมว่าพี่ต่อต้องอัปเกรดบ้านด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ขอคันนี้ก่อนได้ปะคันนี้ฉันแบบ
ใช่
แพงมากเลยอ่ะ290 ล้านอ่ะที่แบบพวกแกไม่สามารถซื้อได้อ่ะ
ลองดู
แล้วแกซื้อด้วยเงินเหรอ
ใช่
ซื้อด้วยเงิน
เงิน Robux เปล่า
เงินจริงๆไง
วงเล็บ Robux เปล่า
ก็เงินไง
ไว้อันนี้ปั๊มจริงๆ
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเคโอเค
แต่ไอ้รถถังนั้นน่ะใช้ Robux ถามคนดูสิ
ใช่
อันนี้ไม่ได้โม้นะ
ไปใหญ่โม
ไม่ได้เมื่อเลยนะ
<laughs> ฮึบเอาละเอาจอดดิจอดดิจอดดิเย้
อ่ะจอดเลยนี่รถมีแสงเหมือนกันยายก็ได้รถมีแสงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยจอดยากอ่ะคุณยายดูดิรถยาวอ่ะ
ใช่ใช่ รถมันใหญ่มันยาวต้องระวังระวังหน่อยเจ้าต่อ
นี่เจ้าหมีฉันได้แล้วตอนนี้
ได้อะไรหรอ
มัน rebirth ยังไงนะกดตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วรถหายไหม
เออ rebirth รถไม่หาย
อ่ะผมจะมา rebirth นะครับตามที่เจ้าหมีบอกดูว่าได้ไหมเอาไม่เห็นได้เลยมันบอกว่าคุณไม่มี Dodge Charger
พี่ต่อต้องมี Dodge Charger แล้วพี่ต่อก็ต้องมีรถอีกคันหนึ่ง
อะไรสักอย่าง Apex 86R อ๋อ
Dodge Charger Dodge Charger หมีมีหมีมาขโมยบ้านหมีไหมล่ะ
อ๋อได้งั้นฉันขายไป2 คันก่อนแสดงว่าต้องมีคันที่ต้องถูกสังเวยด้วยใช่ไหม
อ๋อพอเรา rebirth ไปแล้วอ่ะรถมันจะยังอยู่แต่เงินเราจะหาย
ใช่
อ๋อ
พี่ต่อดูนี่พี่ต่อดูนี่
ไหนไหนไหน
ต่อดูนี่ดูนะ
ดูอะไรจะขโมยเหรอ
เอาละเอาละ
ดูนี่ดูนี่
อะไรดูอะไร
เดี๋ยวดูนะดูนะดูนะ
ทำไม
ทำไรทำไร
หมีสอนอะไรให้ดูนี่พี่ต่อมาดูนี่
ไหน
ไปแล้วไปแล้วนี่ทางนี้
มา นี่
ทางนี้ไปแล้วรถพี่ไปแล้ว
พี่ต่อมาดูนี่
เด้
มานี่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 
เอามาดิ
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ลาก่อย
เนี่ยจริงก็ตามมาให้ทันดี
สอนบ้าอะไรเนี่ย
อากิเกเข้ามาพี่ต่อดู
ไปแล้ว
เจ้าหมี
นี่เดี๋ยวพี่ต่อดูเดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา
ดูดิ รู้ไหมว่ามัน
เร็ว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 
รู้ไหมมันเท่าไหร่มัน365 Robux เลยนะ
แต่มีซื้อแค่
โอ้โห
โอ้โห
40 Robux เอง
เจ้าหมีขโมยไป40 Robux จะบ้าตาย
มานี่ดูพี่ต่อมานี่มานี่มานี่
เกมนี้เขาให้ขับรถออกไปไม่ใช่ให้ตามแก
มานี่มานี่มานี่
แล้วแกจะเอารถถังฉันไปไหนไปงานวันเด็กให้เด็กถ่ายรูปเหรอเอาวันนี้
ใช่
หมีมาแล้วหมีจะไปให้เด็กถ่ายรูปงานวันเด็กนี่
เยี่ยมย้อย
มาดูบ้านหมีสิมาดูบ้านหมีเร็วมาดูบ้านหมี
นี่ ไม่คุณยาย
อ่ะว่าไงเจ้าต่อ
คือมันมาโชว์ให้จอดแล้วมันก็ให้ไปดูบ้านหมีคืออะไร
โอ้แล้วก็ต้องวิ่งไปใหม่บึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ดใหม่อะไกลซะด้วยนะ
โอ้อย่างไกล
เจ้าไขมันเอารถขึ้น
มาแล้ว
หมีมานี่นี่มานี่มาดูนี่ดูนี่
มา ดูอะไรฉันไม่ดู
พี่ต่อเดินขึ้นมาพี่ต่อเดินขึ้นมาเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์
ไหนอะไรอีก
เจอภัยซะด้วยไหนไหนไหน
เดิน
โอ้โห
เดินมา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 
ดูโลจอดรถเจ้าหมีดิ
โอ้โห
โอ้อลังการเกิน
นี่ชั้นสองชั้นสอง
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้ my god
Oh my god!
ชั้นสองด้วย
โอ้รถพี่ต่อมีสองคันด้วย
เฮ้ย
เออ ได้ไงเนี่ยโอ้ย
แล้วพี่ต่อไปดูบ้านพี่ต่อว่ารถหายไหม
อ๋อจะเหลือเหรอ
เหลือเรามาขนาดเนี้ย
พี่ลองไปดู
เฮ้ยยังอยู่นี่
ใช่เนี่ยวิธีการปั๊ม
จริงเหรอ
อ๋อก็คือเราขโมยรถเจ้าหมีรถเจ้าหมีไม่หาย
โอ้
ใช่เราสามารถขโมยรถเพื่อนได้แล้วรถเพื่อนไม่หาย
อย่างนี้เราก็ไม่ต้อง
เอาล่ะ
ร้องไห้แล้วดิแบบ
ไม่ต้องร้องไห้
Steal a Brainrot คือโดนขโมยไปนี่ร้องไห้เลยนะ
ใช
หายแล้วหาย
่
ใช
เลยเคยหมด่บ้านกันมาแล้ว
อันนี้ยังอยู่โอ้โห
นี่ครับทุกคนคือถ้าเราโดนขโมยไปเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยคือรถเรายังอยู่นะครับนี่เจ้าหมีขโมยไปสุดยอดนะ
ดีเลย
ประเด็นคือพี่ต่อซื้อมา800 Robux หมีซื้อมา40 Robux 300เหรอ 300 Robux
300 เออ 300ใช่
หมีซื้อมา40 Robux
เออ เห็นนี่ปะ
โอ้โห
เห็น
โอ้โหใช้เงินเยอะเนี่ย
คันนี้ระดับแฮกเกอร์เลยนะทุกคนเห็นราคาปะ
โอ้โห
อย่า
เห็นโอ้โหตายตายตาย
ใจเย็นพี่
ไม่
3,459 โลบะ
พี่ต่อใจเย็น
เห็นราคา
งบบริษัทเราหมดแล้วพี่
เห็นราคา Roblox ปะ
ไม่เอาไ
เห็นแล้ว
ไม่
ม่มี
เห็นไม่เอาไม่เอา
ไม่
ไม่
ไม่เอา
ไม่ผมกดให้ดูเฉยๆว่าทุกคนดู
อย่าลั่นนะพี่
3,459 Robux
อย่าผีผลักนะเจ้าต่อ
ซึ่ง
อย่าลั่นนะพี่
ระดับผม
อย่าขอยอง
ร
เอาละ
อย่า
อ30 นาทีผมก็ซื้อมันได้พี่
เอาละเอาละ เอาละ
ฮะ
ไม่ซื้อ
อย่าบอกนะว่า
อย่า
ไม่ซื้อ
โอ้ยโล่งอกทีนึกว่าแกจะซื้อ
อ๋อโอเค โล่ง
ไม่
ใจหายใจคว่ำ
ทำให้ดูเป็นไฮไลท์ไงทำให้ดูแบบ
อ๋อโอเค
อ๋อ
อ๋อไม่จะซื้อแล้วอะไรเงี้ยไม่
อ๋อไม่ซื้อ
โอ้ย
แล้วไปโอ้
แม่งเกินพี่
หัวใจจะวาย
ไม่ซื้อใครจะซื้อเหล้า
ใจพวกฉันตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อย่าไปดูบ้านพี่ต่อนี้มันซื้อเปล่าเนี่ย
ไม่ซื้อจริงๆไม่ได้ซื้อถามคนดูดิเอาล่ะครั้งนี้เรามาแข่งรถกันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะแข่งรถแล้วไปจอดรถได้เร็วที่สุดถ้าใครแพ้นี่คือเลี้ยงหมูกระทะนะโอเคปะ
มาเลย
ได้เลย
ได้ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนะเราต้องกำหนดด้วยว่าไปที่ stage เท่าไหร่เราถึงจอด
ได้
เอาสัก stage ที่10ละกัน
ได้เลย
stage ที่10 ต้องจอด
โอเค ได้
ใครจอดคนแรกก็คือชนะใครช้าสุดคือแพ้โอเค
โอเค
โอเค
ใครระเบิดก่อนก็
มา
ได้
แพ้
แล้วก็มาเรามาตรงยังตรงยังอย่าล้ำเส้นอย่าล้ำอย่าล้ำอย่าล้ำ
เอา
ตรงแล้วตรงแล้ว
เดี๋ยวไอตัวเดี๋ยวก่อนไอตัว
แหมอย่าล้ำอย่าล้ำแหม
อย่าหลับ
ล้ำอ่ะ
อย่าล้ำ
จมูกนี่ยื่นเลยนะ
<laughs> ลดละลดละว่าพร้อมนะ stage 10 นะแล้วจอดนะ
พร้อม
โอเค
3 2 1 ไป
ไปเล
ไปแล้
ย
วุ้นไปแล้ว
ววิ่
ไปแล้ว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 
เฮ้ยห มีรถแรงอ่ะ
เฮ้ยทำไมไวจังอะ
ดีไปเร็วแล้ว stage 4เจ้าหมีฝันไปเถอะ
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าเอาแล้วน่ะ
ไม่โดนไม่โดนดิเป็นไง
โอ้ชนกันแล้วชนกันแล้วโอ้
ข้างหลังก็ไหวกันปะ
เฮ้ยอะไรอะ ไหวไหวไหว
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยชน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 
เฮ้ยอะไรอะมีแสงอะไรอะ
มีแสงอะไรด้วยอะ
เฮ้ยมีแสงด้วยเฮ้
อุปสรรคแน่เลยระวัง
นี่บุ
ตาย
ใช่
นบุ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 น
แล้ว
เฮ้ยเจ้าหมีมันไปไกลแล้วอ่ะ
ไม่นะ
เอาตายแล้วยายยังติดอยู่เลยโอ้
บุนบุนบุนไปแล้ว
ย
เฮ้ย stage 8 แล้ว
ด่าน 8 แล้ว
เจ้าหมีมันเอารถซิ่งมา
โอ้ย
โอ้รถคล่องตัว
อุ้ยชนโอ้ยไม่
จอดแล้ว
จะ
เดี๋ยว stage 10
เดี๋ยวก่อนต้องกลับรถก่อน
10 แช่นี้หรอ
แล้วจ้า
ใช่อันนี้10
เอาเหรองั้นจอดแล้ว
ใช่
ก็จอดแล้วจอด
จอดแล้ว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 
ไม่ มันต้องจอดรถก่อนหันหัวกลับเห็นตามลูกศรเห็นเปล่า
อะไร อะไรแกนี่อ่ะ
ฉันยังอยู่ stage 8อยู่เลยเมื่อกี้ล้อฉันใหญ่มัน
เฮ้ย
อ๋อมันต้องกลับรถก่อนด้วย
ติดข้างล่าง
นี่มีถึงแล้ว
เออต้องกลับรถด้วยอ่ะ
อ้าว โอ้โหจบแล้ว
โอ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้ว
กลับรถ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 
เอาละเอาละเอาละใคร
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาแล้วใคร
ที่โลใครที่โล
แกนี่มันมาแล้วข้างหลังอ่ะ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันต้องจอดก่อน
เฮ้ยมันจอดไม่ได้มันต้องกลับรถอยู่ดีเจ้าต่อ
เออ
เอาเหรอเอาตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะคูบอดีอย่า
ต้องไปกลับรถก่อน
ว้ายพวกแกจะเข้ากันไม่ได้นะ
แกจอดไม่ได้แกต้องหันมาทางนี้
เดี๋ยวจอด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จะจอดไม่
เย
โอ้
เอ
้
กลายเป็นที่โหลเยยอ่ะ
๊ะแกนี่เลี้ยงหมูกระทะ
แกนี่ได้กินแกนี่ได้เลี้ยงหมูกระทะแล
เย้
ววันนี้ได้กินหมูกระทะแล้ว
้
ไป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 
ไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นอะ
อะไร
black hole เหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
นี่
ดูดินี่ครับ
ใช่เป็นกาแล็กซี่เลยนะ
นั่นน่ะดิ
เกิดเหตุการณ์
ใช่
black hole เกิดขึ้นนะครับให้อีก1 นาที
ใช่
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าทั้งโลกนี้เราจะไม่นะ
ว้าว โดนดูดไป
ศูนย์
เจ้า
แล้ว
สลายวัดสิ้นโลก
หมี ลงมาเรามาดู
อีกไม่นาน
เหตุการณ์ black hole กันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ในโรงจอดรถของพวกเราที่สะสมรถกันมานาน
อย่าบอกรถเราจะหายหมดเลยอ่ะ
อ่ะ อย่านะอุตส่าห์เก็บมาแทบเป็นแทบตายอย่างนั้นน่ะ
เออไม่แน่นะเดี๋ยวดูนะครับ
ใช่
หมีอยู่ไหนทางนี้
ทางนี้หมี
ทางนี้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 โอ้ยเหลือ6 วิแล้วเหลือ6 วิแล้ว
เฮ้ย 3 วิแล้ว2 black hole มาแล้ว อ้าว
อ้าว
อ้าว อ๋อมันเป็นแค่อีเวนต์คูณสินะ
หรอ
อ๋อ เฮ้ยแม่คูณแหมแล้วก็นึกว่ารถเราจะหายหมด
เฮ้ยนี่ไงมันคูณนี่ไง
อ๋อ มันไอ้นี่ติดสถานะ
ใช่
นี่ไงสถานะ black hole คูณ7
โอ้โห
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นอีเวนต์นึกว่าจะรีเซิร์ฟ
คูณ 7
โถ่เอ้ย
อ๋อ
โถ่เอ้ย
ของดีมาโจเนี่ย
ทุกคนมาที่โรงจอดรถเจ้าหมีกันดีกว่าโอ้เอาละครับนี่ก็คือโรงศพหมีนะครับ
ลง
เฮ้ย
จอดรถ
ไม่พูดอย่างนั้นอ่ะ
โรงจอดรถหมีนะครับโทษทีพูดผิดวันลิ้นพลาดงานหนึ่งแล้ว
ไม่ควรจะพันกันนะนั่นน่ะ
ลิ้นพันเชียวนะ
ไม่
คนละคำกันเลยแหม
คนละครับ
หนีไม่เนียนไม่เนียนจะต่อ
อันนี้คือโรงจอดรถหมีนะครับซึ่งเท่มากๆแถมขโมยรถตำรวจมาอีกต่างหาก
สุดยอด
โห
มีรถทหารด้วย
รถทหารก็ยังเอามา
ขโมยบ้านพี่ต่อมา
<laughs> ขโมยมาอีกรถเท่ๆก็มานะครับดูโอ้โห อะไรอ่ะรถซูกาอะไรเนี่ยซุกี้ยากิอะไรเงี้ย
สุกี้ยากี้รถสุกี้หิวเลย
เดี๋ยว
นี่ผีแห่งความทนทานบอกไว้ก่อน
รถอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหเท่
เจ้าหมีมี secret ด้วยเจ้าหมีเอา secret ไปขับเหรอโอ้
ใช่
สุดยอดมากนะครับก็ยกให้ตำนานของเจ้าหมีเป็นโรงจอดรถที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาแถวนี้เลย พวกเราไม่ควรอุ้ยมีอีกชั้นเหรอ
มันไปไม่ได้
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมด
ต้อง rebirth
อ๋อ
แล้ว
อันนี้มันต้อง rebirth ไงใช่ไหม
ใช
พี่ต่
่
อลงมาดูข้างล่างเร็ว
ทำไมอ่ะมีอะไร
ไหน
ไหนไหน
อีก จะปิดคลิปแล้วยังจะโชว์ไม่เลิก
แป๊บนึงนี่ดูนี่
ไหน
ไหนไหน
ดูอะไรอุ้ย
ไหนอะ
โห
เฮ้ย
โอ้โห
เท่มาก
นี่เพิ่งได้เมื่อกี้เลยเพิ่งไป
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โห
แล้ว ฮะถูกอยู่คันนี้
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ขึ้นไหมไม่ขึ้น
ไม่
ลืม
ไม่
ขึ้นอีก
ละ
ขึ้นด้วยไม่ขึ้น
แล้วก็ ลืมราคาอีก <laughs> ลืม
เ
ราคา
ไปอ่ะ
ดี๋ยวไป
แต่รู้
อีก
ส่งก่อนไปส่งไปดูในบ้านไปดูในบ้าน
มาก
ไปดูในบ้าน
โอเคโอเค
ไปดูไปดูไปดู
ก็คือมีเงินเยอะจนลืมราคาแล้ว
นี่ไปดูในบ้าน
นี่ไง
หุย secret โอ้โ
โอ้
นี
ห
โห
โอ้ secret อีก่แล้วว้าว
ไหนแกลองกด F ขายดิขายรถ
เฮ้ยเดี๋ยว
นะ
อย่านะอย่านะเจ้าพี่อย่าขายนะ
ทุกคนไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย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 
ย